มันนำอยู่
จนกองสลากล่มกันแล้ว
เอาหัวเอากองสลากล่มเลยงวดนี้
เพราะว่ามันเป็น เลขคงที่แม่ถือคงที่เลยเด้
ครับ
เตือนการจัดทำข้อมูลเราเป็นเพียงสื่อกลางใช้สถิติและความเป็นไปได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเพื่อเป็นแนวทางและการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
ครับสวัสดี FC ทุกท่านครับก็พบกันกับผมก้า พารวยครับมื้อนี้ก็ได้มีโอกาสที่พาไปตามแนวทางของ พ่อหนุ่มไทยสำหรับตัวเลขที่ว่าสรุป หรือว่าตัวเด็ดตัวเน้นของพ่อหนุ่มไทยคือตัวใดเนาะครับเนาะก็รอรับชมไปพร้อมๆกันกับก้า พารวยครับผม FC ท่านไหนที่ว่าเข้ามาแล้ว ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมกดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆแนวทางเด็ดๆจากทางช่องก้า พารวยเนาะครับเนาะ งวดนี้พ่อหนุ่มไทยว่าจะเอากองสลากยุบเลยครับผมก็รอรับชมไปพร้อมๆกันว่าพ่อหนุ่มไทย จะงัด มัดเด็ดตัวใดมาสู่กับกองสลากเนาะครับเนาะเพิ่นว่าจะ เอากองสลากยุบจะยุบได้ คือคำเว้า ของ พ่อหนุ่มไทยบอกะตามกามาเลยครับผม ครับพ่อ ครับ
สวัสดี
ครับสวัสดีครับ
ปัจจุบันก็สิ เอาสรุปให้เด้อบัดนี้
ครับผมสรุปบนล่างบ่พ่อ
แม่นสรุปบนล่าง เอาอันบนก่อนเด้อ
ครับ
บนนี้ สรุปเพราะว่าเลขไอ้จับคู่ชุดก็ให้ไปแล้วเนาะ
ครับ
สรุปเนี่ยมันจะมี05
05ครับ
16
16ครับ
แล้วก็ ไอ้ ตัวหนึ่งอันมันสิมา อันแบบอีกสูตรหนึ่งเด้อมันเด่นก็เลยเอาจัดไว้ให้มันเป็นเลข46ไหม
ครับตัวใดก็ครับ
อัน46
46
แล้วอีกตัวนึงตัวสุดท้ายก็คือตัว27
27
เท่านั้นล่ะ
ครับ พ่อเน้นตัวใดครับเลขบน
มีสี่ชุด เลขบนนะเน้นใน16
เน้น16
กับอันตัว46ไหม
46
สองคู่นั่นล่ะ
มีวิ่งบนบ่พ่อ
วิ่งกัน วิ่งบนวิ่งสอง
บนวิ่ง2
แม่น
บนวิ่ง2เนาะพ่อเนาะ
แม่น
มี50 16 46 27วิ่ง2
แม่น
ครับ
แม่นมีสี่คู่
ครับมี4คู่เน้นให้เหลือ2คู่
แม่นเน้นนะเหลือสองคู่
ครับบานี้ล่างบ่ครับพ่อเน้นล่างครับ
ล่างบัดนี่ ไอ้ล่างนี่74
74ครับ
59
59
05
05
กับ65
65
มีชื่อคู่คือกัน
ครับผม
เน้นนั่น โต05
เป็น05
05กับไอ้65
65
วิ่งศูนย์เด้อข้างล่าง
วิ่งศูนย์ล่างครับ วิ่งศูนย์ล่างครับ
นั่นก็อย่างละสี่ชุด
ครับ พ่อฝันดีป่ะครับพ่อ
เพราะว่า ฮะ
ฝันดีป่ะครับ
โอ้บอกเพื่อนฝันนี่ไปเรื่อยเปื่อยว่ะ
<laughs>
บ่ฝันเนี่ยฝันอยู่แต่ว่ามันไปจังได๋บุ <laughs>
มันบ่เป็นแต่คือศูนย์เนาะพ่อเนาะ
งานสูตรนี่มันก็อยู่คงที่จังซี่ล่ะ
แม่นครับ
อัน ตัวเลขไอ้ ชุดโต๊ดนั่นแหม่ อยากเอาให้อยู่เด้แต่ว่าหันท่านได้ตัดท่านแล้วอยู่ว่ะ
ตัวสามตัวบ่พ่อ
แม่นชุดโต๊ด3ตัวเนี่ย
อ๋อ
จากชุดเต็มมัน120ชุดนี่มันจะ คือตลอดศาสตร์เลยเด้อัน120ชุดนี่
อ๋อถือตลอดศาสตร์เลย
แม่นยกเว้นเบิ้นหามนะ
อ๋อ
เพราะว่าเลข10ตัวนี่ เอามาจับตัวแล้วมันจะได้เลย120ชุดเด้
ครับ
เลขได้จำนวนเลข10ตัว
ครับ
ของพ่อจับไว้ก็มี120นี่ล่ะมันก็ยกเว้นเบิ้นหามเนาะ
ครับ
ตอนที่นี่พ่อตัด บ่ทันได้นั่นอยู่พ่อบ่ทันได้มีเวลาตัดอยู่
ครับ
อันมันเหลือบาง10กว่าชุดนี่นะ10กว่านี่นะเราก็เอาไป โต๊ดนี่นะ
ครับ
เขาดีอยู่เด้
อืม
คันเฮาบ่ตัดตัวมันออกจริง <laughs>
ครับ
จาก คันนั่นอยู่จัก มื้ออื่นยังยามมื้อแลงก็ได้เด้อ
ครับผมเดี๋ยวมื้ออื่นตอนแรกเดี๋ยวผมโทรไปเบิ่งอีกเนาะพ่อสำหรับสามตัวบ่ครับ
สามตัวโต๊ด
อ๋อสามตัวโต๊ด
แม่น
อาเทียมี FC อยากจะได้เอาไปเป็นแนวทางอีก
แม่นเอาไปเป็นแนวทางสามตัวโต๊ดแต่ว่าคันอยากได้อัน
ครับ
ชุดเต็มมันน่ะก็จังไงเพิ่นโทรมาคุยกับพ่อ
ครับผมให้โทรไปเบอร์พ่อเนาะ
ชุดเต็มนี่120ชุดนี่ตลอดชาติเลยเด้
ถึงตลอดศาสตร์
แม่น
อ๋อครับเป็นตามันนำอยู่
เอาจนกองสลากล่มกันแล้ว
เอาโหเอากองสลากลมเลยงวดนี้
เพราะว่ามันเป็น เลขคงที่แม่ถือคงที่เลยเด้
ครับ
ออกตัวได้มากก็ถือจังซี่นะ
อืออกตัวใดก็ถือ
ออกตัวได้ก็ถือ
ครับ
มันหมุนไปยังได้ก็ถือ
ครับ
ยกเว้นเบิ้นหามก็ยังว่า
อืมยกเว้นเบิ้ลกับหาม
แม่น
ถ้าพ่อจับออกมานี่มันสิได้ประมาณจักชุดพ่อที่ว่าพ่อเน้นมานี่ หรือ
ทุกเที่ยจะบ่เกิน20ชุดนะ
อ๋อบ่เกิน20สูตร
แม่น สุเทียว่าบ่เกินนี่
ครับ แต่มันก็มันเข้าอยู่ในนั้นเล่นบ่พ่อ
เขาอยู่ในนี่ล่ะนอกจากเบิ้นหาม ก็เข้าเลยว่าซั่นแต่ว่าคันมีเบิ้นมีหามนี่ก็คือบ่ได้จับมานะเบิ้นหาม
อืม ครับ
เพราะว่าโอกาสเบิ้นกับหามมันก็ ยากเติบอยู่เด้
มันยากอยู่พ่อ
แม่นเลข ทีมแล้วมานี่จนว่าหมด สิหมดปีเพราะมันเบิ้นหามอยู่2งวดนึงบ่
แม่นครับที่ว่ามัน422
422กับ787เท่านั้นแล้ว
ครับ
นอกนั้นก็ถือเงินเนาะ
ครับ
เลขโต๊ด หา FC เพิ่นอยากได้
ครับ
จังให้เพิ่นนั่นโทรมาหาพ่อก็ได้หาเพิ่นสนใจเลขชุดนี้เพราะว่าพ่อเก็บไว้หลายสิบปีแล้วล่ะ
อืมครับเดี๋ยวผมจด เดี๋ยวผมจดเบอร์พ่อไว้ให้ FC กัน
บอกเพิ่นนำหาเพิ่นอยากได้ เอา สองตัวไปสักก้อนนี่ล่ะ
ครับ
ทั้งบนทั้งล่าง นี่ คันมันผู้ฝันเป็นก็สิใครอยู่แล้วนี่อันพ่อเราฝัน เปื่อยๆไปมันรวดจะฝันนี่ยังบ่เป็นเลขเป็นหยังน้ำเพิ่นได้เด่น
ครับ
<laughs>
ว่า
เอาอีหยังอยู่ว่าบัดนี้
บ่พ่อเดี๋ยวผมกำลังจดเบอร์ให้ FC อยู่ครับ
โอ้
พ่อหนุ่มไทยนะครับเนาะ
094
094 237
237
5929นะครับเนาะหาจะมี FC อยากจะ
แม่น
โทรไป สอบถามแนวทาง
ถามชุดโตด
เล่าวก็มีเห็นบ่พ่อ
โอ้เล่านี่เขาดีงวดหนึ่งหันนี่รวยยกห้องเลย
อ๋อรวยยกห้อง
ฮักอีหลีเด้กะว่ามันธรรมดานี่
ครับ
บางหนึ่งหันแม่ เลขมันบ่หลายคู่
ครับ
ก็พ่อบอกแล้วว่าเลขเล่านั่นมันบ่หลายคู่
ครับ เดี๋ยว
นั่นล่ะ
ผมสิเข้าไปนำพ่อหาเจ้าสิพา FC ไปรวยนำ
แม่น เอามืออื่นจังพอกันเด้อ
ครับผม
หวัดดีหวัดดี
ครับสวัสดีครับ ครับผมอันนี้ครับสำหรับ เลขหรือว่าสูตรเลขบนของพ่อหนุ่มไทยครับผมสำหรับบน05 16แล้วก็46 27ครับผม เลขวิ่งคือ2ครับผมสำหรับ FC ท่านใดที่ว่ามักชอบก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะสำหรับเลข ของพ่อหนุ่มไทยครับผมตัวเน้นตัวหลักก็เลยคือ 16 กับ 46 ครับผมถ้ากาว่าผิดก็ขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อว่ามือนี้เป็น ปวดเขียวครับผม ถ้าเก่าก็ว่าผิดคือเก่านะครับบ่ปวดเขียวก็ว่าผิดครับผม สำหรับล่างมี 74 59 โตโดวงกลมนี่คือโตเด่นๆนะครับเด้อ ครับผม05กับ56ครับผมเน้นๆเด่นๆเลยครับผม ถ้าผู้ใดมักก็ลองจัดลองพิจารณาครับผมถ้าชอบเราค่อยซื้อถ้าไม่ชอบเราก็ผ่านครับผมสำหรับแนวทางเพราะว่าทางช่องเราก็จัดขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นครับผม ครับ FC ท่านไหนที่ว่าเข้ามาแล้วเนาะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมกดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะบ่พลาดข่าวสารดีๆแนวทางเด็ดๆจากทางช่องก้า พารวยครับผม คลิปนี้ขออนุญาต FC ทุกท่านจบลงเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ